เริ่มต้นที่ภาพกิจกรรมแรกที่เราได้ทำคือโครงการเสียงตามสายและประชาสัมพันธ์อาเซียน โครงการที่เปิดโอกาสให้นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ทุกคน ได้มีส่วนร่วมในการเป็นพิธีกรจัดรายการ BRU to ASEAN เพื่อมอบความรู้และสาระดีๆเรื่องอาเซียนให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน โดยรายการเสียงตามสายของเราได้ออกอากาศ1ครั้งต่อสัปดาห์ทุกๆวันอังคาร ติดตามรับฟังกันได้นะคะเพราะท้ายรายการของเราจะมีคำถามให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกกันค่ะ